สองคนนั้นคือ
สองคนนั้นคือคนที่เพื่อนของพี่ที่นี่ส่งมา ส่งมาดูแลความปลอดภัยให้ตะวัน
พี่แน่ใจนะครับว่ามีแค่สองคน
ตะวันลบครับ เฮ้ย เป็นไรหรือเปล่า มันไปเก็บเราสองคน มันแยกกันดีกว่า ตะวันไปข้างบนเดี๋ยวพี่ไปข้างล่าง ไป มาแล้ว
บุหงา เดี๋ยวคุณไปหาที่หลบก่อนนะ
ตะวัน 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 ตะวัน
อยู่ห่างกันแสนไกลจนลับตา แต่ใจฉันไม่เคยจะร่ำลา ยังคิดถึงเธออย่างนี้ยังคงรอเธอตรงนี้ว่าเมื่อไรที่เราจะหวนมา ฝากความรักของคนที่แสนไกล ไม่ว่าเธอตอนนี้อยู่ที่ไหน ขอให้เธอช่วยรับไป ความหวังของคนที่